โอเคนะผมต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและนี่คือรายการEarthgame TV เกมที่มีชื่อว่า The Respawn นะเบลเกมเช่นเคยนะครับ และคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอีเวนต์ผมหายไปไหนนะครับ มันมีสูตรในการเล่นด้วยกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเราก็ต้องเข้าเกมแบบปิดเน็ตนะครับนั่นก็คือออฟไลน์นั่นเองนะครับ พอเข้าเสร็จมาถึงหน้าเมนูปุ๊บนะครับให้เปิดเน็ตนะครับ แล้วก็เข้ามาในโหมดเล่นหลายคนนะครับผมนะโอเคตามผมมาเลยนะครับ เราจะได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะครับหลุดรอเราอยู่ในห้องนะครับเขาคือศัตรูตัวสกัดของช่องผมนะครับ ก็ต้องรอกันไปสักครู่นะครับผมเน็ตอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับรอได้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 โอเค ตอนนี้คู่แข่งผมก็นอนอยู่ในโหมดฟรีเรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับ มารุตนะครับ มารุตอยู่ clan Adventure นะครับ แต่ผมอยู่ clan The Respawn Thailand หรือ TR นั่นแหละนะครับ ตอนนี้เกมเริ่มมาแล้ว1 นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ จะมาจัดการเขากันนะครับ
เวลาจะหมดแล้ว
เวลาจะหมดแล้วเข้ามาเพื่อ โอเคครับผม
รอรอรอตั้งนานเนี่ย
<laughs> มาออกมา เขามาท้าผมว่าถ้าเกิดเองไม่เล่นเธอเองไม่สู้กับข้าข้าจะยึดรหัสเองไปนะครับนี่เขาท้าผมมาอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยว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 หาตอนไหนหาตอนไหน
ตอนไหนไม่รู้แต่จะดูค่าแสงเข้ามาเองแหละ <laughs> เอ้ยปากไว้ อะไรวะเอิร์ธแฟด
อ้าว
เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหขี้โกงหรือเปล่าเล่นแฟดแล้วเมื่อกี้ใครเข้ามาวะ เอ้า
ก็พี่บอกว่าเล่น
เสือกอะไรเนี่ย
ได้
เสือกอะไร อะไรห้ามเล่นพี่ไม่ได้บอกให้เล่นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
ก็พี่บอกอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้บอกเมื่อกี้เลยไม่ได้บอกเลยอย่า อย่าอย่าไม่เลิกใช่ไหม
เอาปังไม่โดน
ไม่เลิกใช่ไหมไม่เลิกเล่นแฟดใช่ไหมโอ้ยพอเถอะสงสารตูมังสงสารตูมัง เวลาอีก อันนี้เขาเรียกเซิร์ฟเว้ยตาหน้ารู้กันแน่ไม่ต้องกลัว อันนี้เขาเรียก เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ นี่ด่านนี้เหมาะสุดละเอ้ยไอ้น้องภูนี่ออกไปไกลเลยเนี่ยเสือกอะไรเนี่ยเขาจะ1-1กันเฮ้ย อะไรน้องภูเสือกอะไรวะ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการโดน snipe นะครับระหว่าง ช่องมารุตเกมมิ่ง
เดี๋ยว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 เพิ่มมันจะไอ้เป็นอะไรผมเปลี่ยนเลย
อย่าดูเลย นี่ก็เป็นการโดน snipe กับช่องมารุตเกมมิ่งกับช่อง Earthgame TV นะครับเขาจะเชียร์ช่องมารุตเกมมิ่งก็ไปติดตามเขานะครับใครเชียร์ช่อง Earthgame TV ก็ติดตามผมนี่แหละ ก็ได้เชียร์ช่อง Earthgame TV จะแจกรหัสนะครับจะสุ่มแจกรหัสนะครับพูดจริงไม่ได้โม้นะครับ ปีหน้านะครับแจกรหัสปีหน้า ไม่ต้องกลัวปีหน้าได้แน่นอนปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้า ไม่ต้องแจกอะไรปีหน้า เอ้าไอ้นี่มันเล่นสไลด์กับเราเว้ย จริงพูดจริงนะเนี่ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้
มันรู้ใจ
ย เอ้ยเอ้ยเอ้ายังไม่โดนอีก โอ้ยโอ้ยเกี่ยวเกือบเกือบเกือบ ผมลืมบอกไปนะครับใครที่อยากรู้สูตรวิธีการเล่นสไนก็คอมเมนต์มาบอกนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะ อาเชีย ใครยังอยากรู้ไม่เป็นไรใครรู้แล้วไม่ต้องซุย รีบเหมือนกัน อีมา เล็งอะไรเฮ้ย เล็งอะไรเฮ้ย เล็งอะไรเล็งอะไรเดี๋ยว อย่าหลบดิวะอยู่เฉยดิวะ แม่งเฮ้ยเขาจะหนึ่งหนึ่งกับมารุดเกมมิ่งมาเสือกอะไรเนี่ยน้องภูไปไกลเลยแหมอยู่เฉยเป็นอยู่เฉยเป็นเหรอ อยู่เฉยไหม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  ไม่แหลกวะ น่ารำคาญว่ะมันเสือกอะไรเนี่ย
แล้วชาตินี้ มันจะฆ่ากันได้ไหมเนี่ยดู
อะไรอะไรโอ้แบทเทิลแลมแบทเทิลแลมเลยล่ะชุดแบทเทิลแลมเลยเอา
ไม่ใช่เป็นต้นแล้ว
ไม่ ข้าเกลียดเจ้า ไม
เดี๋ยว่ เดี๋ยวฆ่านี่ก่อนฆ่านี่ก่อน เอ้ย
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ
อ้าวหลุด
อ้าวดูจริงอะ
จริง
What the หลุดเหรอ หลุดจริงอะ
จริงเกมหลุดเลย
โอเค วันนี้มารุดเกมมิ่งเขาหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปรอเขาเข้ามาก่อนนะครับผมนะโอเคมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับโอเคเล่นต่อ โอเคครับผมหลังจากที่เรา stop ไปก็มารุดเกมเริ่มเกมมิ่งก็ได้เข้ามาแล้วนะครับโอเค ตัวปวดเราก็ได้ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนที่ผมตัดคลิปแบบผมไปปวดมันมานะครับ <laughs> ฉันรู้โง่ซะเปล่าเสือฆ่าผมไม่ได้เลยนะครับผมใช้สไนยิงมันตายอย่างเดียวเลยนะครับโอ้โคตรโง่เลยนะครับโอเคมา อันนี้นะครับของจริงครับของจริงนะครับผมนะอันนี้ เฮ้ยเล่นแฟลชอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ย เล่นแฟลชอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้อย่าตบเลยไม่รู้ มาครับ ใครเชียร์ผมนะผมจะแจกมันจะแจกรหัสนะครับใครเชียร์มาโรเกมมิ่งไม่ได้หาเลยนะครับเชื่อผม แจกรหัสสายฟรีนะผมนะ <laughs> จะเติมนะจากสายฟรี <laughs> ชายาวก็เบานะครับ หามาก เอ้ยโอ้โหบาลอน บาลอน บาลอน
ก็เรามาลอนเออ
จำอาจ อีบาลอนหัวหลุดบังอาจมากนะครับมันมายิงเราเราต้องล้างแค้นนะครับ อันนี้ตัว เอาไม่ได้ปะ เราต้องเนียนๆครับคุณผู้ชม เราต้องแนบเนียน เราต้องเนียนแนบ ออกมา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  ออกมาออกมาเลย
ไม่ออกโอ้โอ้โอ้
ออกมาออกมา อย่าหลบเอื้อ
เออแขนโผล่
มันยิงโดนแขนได้ไงวะ ชอบมันนะครับคุณผู้ชมครับมันไม่วิ่งนั่นนะคุณผู้ชมครับ นะครับไม่ ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหม
อะไรอะไรอะไร
ตอนนี้เราเจอมารุเกมมิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
อะไร
นั่นไงนั่นไง นั่นอยู่นั่น อยู่นั่น อยู่นั่น เอาไปไม่
ไปเห็นแล้วเออโอ้
ตายคู่ เกือบพ้น มีไปเก็บเหรียญทำไมไม่ต้อง
โอ้หลวง
ต้องเลยไม่ต้องเก็บเหรียญเลย นี่ครับเห็นที่ผมเห็นไหมครับตอนนี้มารุเกมมิ่งตัวนั้นนะครับ เราจะต้อง เนียนเข้าไว้นะครับ การเล่นสไนเราจะต้องเนียนตลอดเวลานะครับ เราจะต้องไปสุดๆตัว อย่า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 ทำร้ายผมเลยอีบังอาจปาแฟดบังอาจปาแฟดบังอาจปาแฟดเลย บังอาจปาแฟด เฮ้ยโดนแฟดโดนแฟดชิบหายแล้วรอเล่น
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเอื้อ เอื้อ เอื้อ อ่ะรอดอีกแล้ว แม่งก็ป่าจังปะโถเอ้ยเฮ้ยเดินไปดิ
ไม่รอด
ไม่ ไม่
เอาหนีมาทำไม
เฮ้ยมีคนเข้ามา ไม่ไม่
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ไม่ไม่
เออ
โอ้โดนอีกแล้วอะไรวะ ก็ปาแฟดจังเลย
เออ ปากแตก แล้วลูกซองมาแต่ไกล
ยี
โอ้ยไม่เนียนไม่เนียน
่
ออกมา
ออกมาดิ ออกมา
ออกมา
มา ออกมาเลย
มา
เองออกมา
ออกมา
เองออกมา ต้องอ้อมหลังต้องอ้อมหลัง
พี่เอาออกมา
ต้องอ้อมหลังครับคุณผู้ชมครับ มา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  มามาเดิน
อุ้ยดึกไปโอ้โหโอ้ลูกซอง
เออ
เออ
อีบังอาจบังอาจ
โอ้
โอ้ยปลาแฟดอีกแล้ว
เด็กใหม่ อ้าวไม่อยู่ เฮ้ยอย่า
แม่งเอ้ย เจ้ามันขี้โกงปาแฟด ชอบเป็นแฟดใช่ไหมได้แฟดเหรอ ชอบนักเลยแฟดนะฮะ ชอบนักใช่ไหมมาเล่นมั่งเล่นแฟดมั่ง
ซื้อใหญ่เลยซื้อใหญ่เลย
เล่นแฟดมั่ง เล่นแฟดมั่ง เล่นแฟดมั่งเล่นแฟด <laughs> แฟดเลย แฟด slow เลยเล่นแฟด slow เลยพูดจริงไม่ได้โม้แฟด slow <laughs> นี่แล้วแฟดค่านี่แหละ ร้ายแรงกว่าเจ้าเยอะเจ้ามารุดเกมมิ่ง ร้ายแรงมาก นั่นแหละร้ายแรงจนกูโดนเองเลยเนี่ย มันอยู่ไหนวะ เสียวหลังวะ อยู่ไหนเอ่ยออกมาเลยโอ้โห What the fuck
อิดแดด
อีแจ๊บ
อืม โอ้อะไรได้ยินเสียงน้ำมันเสียงถังน้ำมันระเบิด โอ้โช
ไม่ หลบทัน
อันนี้โดนจริง
แน่แม่งปลาอีกแล้วแม่งก็ปลาแฟดจังเลยมาโถเอ้ยก็ปลาไปถึงไหนอีกวะ นี่
เฮ้ยโดนป่าวะเอ้ยไม่โดนโอเคโล่งไป
โดนเลย เฮ้ยหลบได้เอ้ยเออ
โดนตัวเอง ปืนหาย
เอาชิบหายไว้ว่แล้วไงชิบหายแล้วปืนกูหายไปไหน
ปืนหาย
เฮ้ยรู้วิธีแก้รู้วิธีแก้ไม่ต้องดีใจ
ก็คือปาระเบิด
ก็คือปาระเบิดคืนนั่นแหละ ปาแฟดตลอดเลยไม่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  ไม่ไม่ไม่เล่นแฟดอย่างงี้ไม่นกไม่นก
เฮ้ยติด
ปาแฟด
โอ้
ทำไมนักหนา
โอ้
เอาคืนได้แล้วแม่งปาแฟดอยู่ได้แม่ง คุณผู้ชมครับอย่าไปติดตามช่องมารุเกมมิ่งครับเขาขี้โกงครับเขาปาแฟดนะครับนะ เราไปติดตามช่องเขานะครับเราต้องทิ้งช่องเขาให้มีคนติดตามแค่12คนเท่าเดิมนะครับเด็กใหม่นำขาดเว้ย
เกินไปมั้ง
เกินไม่เกินหรอกเองมันขี้โกงมากเล่นแฟดเลย เล่นแฟดมันขี้โกงต้องเล่นแบบธรรมดาเว้ย เฮ้ยยิงไม่ตาย เฮ้ยยิงไม่ตายครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เห็นไหมครับผมเล็งเป๊ะๆเลยนะครับแต่สื่อยิงไม่ตายคืออะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยมาไงวะเนี่ย
แฟดอีกแล้วอะไรวะ บานพองแฟดเยอะเลยโอ้ย
ใช่
รวยแฟดแล้วโอ้ยอะไรหนาวะปาแฟดที่กูวิ่งไม่ได้จังเลยโอ้ยสงสารกูมั่งเลย
บ้านของแฟด
โอ้ยเอ้ย
เออไม่โดน
เอ้ย เฮ้ยรำคาญโว้ยตายซะเถอะ เอ้ยไม่ เอาอีกแล้วปืนกูไปอีกแล้วเออ เอ้ยมันตลอดเลยมันเอาตลอดเลยเขียนเลยเขียนเลย
เด็กเกรียน
อีบังอาจปาแฟด บังอาจปาแฟดโอ้ยแม่งหลบเยอะ จะเป็นไรวะ โอ้ยเฮ้ยดึงไปจะซื้อ จะไปไหนนั่นแหละ
เออ
ไอ้บังอาจปาแฟด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวร้อนนั่นแหละหัวร้อนนั่นแหละ หัวร้อนนั่นแหละ
หัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนนั่นแหละ
หัวร้อน
ปาหรอก
ไปเข้าตู้เย็นก่อนนะ
ทุย
โอ้ร้อนได้ไง
หัวร้อนหัวร้อน หัวร้อนโดนไหม ไม่โดนอีก
เอาหัวไปแช่ตู้เย็นก่อนเดี๋ยว
ไม่ไม่
มันจะได้เย็น
ไม่
มันโดนตัวเอง
ไม่โดนเอาไม่โดนไปอะไรอะไร
เอ้า แล้วทำไมมันขึ้นเป็นรูปงงไง
ไม่รู้ชิบหายแล้ว
หัวพี่
แม่งก็ปลาอยู่ด้านแล้วโอ้ยนอเป็นอะไรกับกูเบื้องหน้าเนี่ยเอ้ยหมดเวลา อาจมากมารุเกมมิ่ง แหม โอ้ย
เด็กเกรียน
โอเคครับว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าติดตามช่องมารุเกมมิ่งนะครับเขาขี้โกงมากนะครับเขา
เอ้ย เดี๋ยวเกินไปเกินไปเกินไป
ไม่เกินไม่เกินเจ้าปลาแฟดเจ้าขี้โกง โอเคใครอยากให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิป ROV เดี๋ยวจะเอาไว้วันศุกร์ไม่วันเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าผมโดนยึดโทรศัพท์อดเล่นนะครับผมก็เลยได้เล่นแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ไม่เป็นไรผมทำอีเวนต์เสร็จแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมไม่ต้องฝากทำด้วยนะครับยังไงผมก็ทำอีเวนต์เสร็จเพราะผมเป็นคนทำที่พันกันเนี้ย เพราะผมเป็นคนทำความพยายามสูงนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องมาบอนซ่าทีวีด้วยนะครับผมโอเค และสำหรับ ผมกับมารุเกมมิ่งก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมติดตามช่อง Earthgame TV และอย่าติดตามช่องมารุเกมมิ่งด้วยนะครับ